ต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าที่ผมจะพูดวันนี้แต่ไม่ได้เป็นการปกป้องคุณอังคณานะครับที่มีการ ไปพูด ว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยจะทำให้ประเทศเรา เสียหน้านะครับที่ ไปใช้ความรุนแรงในโดยการใช้เสียงเนี่ยเป็นการทำให้ชาวบ้านฝั่งด้านนู้นเนี่ยใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้นะครับ สำหรับประเด็นที่ คุณอังคณานะครับผมนีละไพจิตรนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็เป็นสวด้วยนะครับออกมาพูดถึงประเด็นที่คุณกันนะครับผมคุณกันจอมพลัง ได้ เปิดเสียงนะครับผมเปิดเพลงผ่านเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียง เอฟ สิบหก เสียงผีหมาหอนหรือว่าจะเป็นสารคดีนะครับ ทางคุณอังคณาเนี่ยก็บอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนฝั่งนู้นนะครับผมฝั่ง กัมพูชา ถึงแม้ว่าในพื้นที่นั้นเนี่ยทางไทยเนี่ยเราก็ ยืนยันนะครับว่าเป็นพื้นที่ของไทยตั้งแต่ เมื่อก่อนนานมาแล้วก่อนที่ชาวกัมพูชาจะ เข้ามาอยู่นะครับในช่วงที่ อพยพหนีสงครามกลางเมืองมาใช้พื้นที่บริเวณที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันเป็นการชั่วคราวนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมของคุณอังคณานะครับที่เป็นนักสิทธิมนุษยชนที่จะออกมาพูดปกป้องมนุษย์ด้วยกันเองนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ย นักสิทธิมนุษยชนจะปกป้องทุกฝ่ายนะครับผมไม่แบ่งแยก ชนชั้นไม่แบ่งแยกศาสนาความเชื่อหรือแม้แต่เส้นประเทศนะครับ ซึ่ง เป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมที่คุณอังคณาเนี่ยจะพูด บางครั้งเนี่ยก็จะไม่เข้าหูคนไทยแล้วก็เป็นประเด็น เป็นที่พูดถึงในสังคมมาหลายครั้งแล้วนะครับซึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับโดย หากจะมาย้อนดูนะครับมันก็ ละเมิดยังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยก็คือ หลายคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าทางฝั่งนู้นเนี่ย จากคลิปในวิดีโอที่ตาม TikTok หรือตาม Facebook นะครับก็จะเห็นว่ามีชาวบ้านกัมพูชานะครับผมมาผูกเปลนอนใต้ถุนบ้านกันเยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเด็กนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นสถานการณ์ที่ผิดปกตินะครับที่บ้านหนึ่งหลังจะมีคนมาผูกเปลนอนกันเยอะขนาดนั้นนะครับซึ่ง หากว่า คนกลุ่มนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ถูกจ้างมา เราก็ต้อง ถามกลับไปอีกว่า ทำไมถึงยอมถูกจ้างเพราะไม่มีเงินหรือเปล่า ไม่มีเงินเพราะอะไร ไม่มีเงินเพราะรัฐบาลบริหารไม่ดี หรือเปล่า นั่นคืออาจจะมีความจำเป็นของเขานะครับผม ที่จะต้องหาเงินเพื่อมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ หรืออาจจะอีกประเด็นหนึ่งก็คือการถูกล้างสมองโดยฝ่ายของรัฐบาลกัมพูชาเองที่หลายคนก็รู้อยู่ดีว่ารัฐบาลกัมพูชานะครับผมที่มีผู้นำใหญ่สุดสูงสุดก็คือคุณฮุนเซนนะครับผมเป็นคนที่คุมอำนาจสูงสุดของกัมพูชานะครับ อาจจะเป็นฮุนเซนล้างสมองจนเขาเนี่ยไม่รู้แล้วว่าอะไรคืออะไร ไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร ซึ่งหากเกิดขึ้นด้วยสาเหตุนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความไม่ยุติธรรมที่เอ่อเราไปรบกวนเขา โดยที่เขาก็ไม่รู้อะไร ถูกล้างสมองมาไม่เหมือนไปเอ่อไปด่าไปว่าคนที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นเป็นความไม่เป็นธรรมแล้วก็เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ในมุมมองของคุณอังคณาก็จะคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็โดยส่วนตัวแกเองก็คิดว่าแกก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการที่แกออกมาพูดแบบนี้แกจะต้องโดนสังคมประณามแน่นอน เพราะว่าปัจจุบันก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่ากัมพูชามีปัญหาเรื่องชายแดนกับประเทศไทย ทั้งปัญหาชายแดนปัญหาทางด้านการเมืองนะครับผมก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่คุณทักษิณจะเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ ก็ทุกคนก็ทราบดีว่ามีปัญหาอะไรกัน โดยนะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่นักสิทธิมนุษยชนจะออกมาปกป้องมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยในฝั่งกัมพูชาถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ โดยส่วนตัวนะครับก็คิดว่าไม่มีคนไทยคนไหนนะครับที่ไม่รักประเทศนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับก็แค่ทำหน้าที่ของตนเองนะครับ ปกป้องประเทศในแบบที่ตัวเองทำได้นะครับ แต่ในสายตาของคนบางคนเนี่ยมองเข้ามาแล้วเนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามันไม่ถูกใจนะครับ ก็เลยอยากจะโจมตีนะครับผม โดยบางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมแบบเราเป็นคนไทยทำไมถึงไม่ทำทำไมถึงเราไม่มีสิทธิ์ที่จะปกป้องดินแดนของเราหรออะไรประมาณนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็รักประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณกันจอมพลังหรือว่าคุณอังคณานะครับ แต่ว่าทุกคนก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ